อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการเกิดฝ้าบนหน้าปัดนาฬิกา Casio G-Shock นะครับเอ่ออันนี้เป็นนาฬิกา Casio ที่ผมมีนะครับสองรุ่นนี้เหมือนกันเลยคือรุ่น GW สามร้อย นะครับที่หน้าปัดของนาฬิกาเรือนทางซ้ายมือเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันจะมีฝ้านะอยู่ด้านในกระจกนาฬิกาในขณะที่เรือนทางด้านขวาเนี่ยหน้าปัดนี่ใสเลยนะครับสังเกตดูตรงขอบที่มันเป็นแผงโซลาร์เซลล์ของตัวนาฬิกาเนี่ยนะนาฬิการุ่นนี้มันเป็นแบบระบบ Tough Solar ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีโซลาร์เซลล์เนี่ย built-in ติดอยู่ด้านในตรงหน้าปัดนาฬิกานะครับเรือนทางด้านขวามือเนี่ยส่วนที่เป็นโซลาร์เซลล์เนี่ยสีมันจะเข้มเลยนะครับในขณะที่เรือนทางด้านซ้ายมือนะส่วนที่มันเป็นโซล่าเนี่ยโอ้สีมันดูซีดๆนะครับอันนี้มันเป็นผลมาจากที่ว่ามันมีฝ้านะครับอยู่ด้านในของกระจกนาฬิกา สาเหตุในการเกิดฝ้าเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับหลักๆแล้วมันก็เกิดจากความชื้นนี่แหละนะความชื้นอาจจะเข้าไปในนาฬิกานะครับแล้วทำให้ตัวความชื้นด้านในเนี่ยมันเกิดการระเหยแล้วพอเจออุณหภูมิที่แตกต่างกันระหว่างด้านในตัวนาฬิกากับด้านนอกเนี่ยตัวความชื้นที่อยู่ด้านในนาฬิกามันก็จะเกิดการควบแน่นนะครับบนผิวกระจกด้านหลังอ่ะของหน้าปัดนาฬิกานะครับแล้วก็เกิดเป็นฝ้าขึ้นมาเอออันนี้เป็นสาเหตุหลักอันหนึ่งอีกอันนึงเนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับคือผมพยายามไปหาข้อมูลดูเนี่ยเออหลายๆคนที่ใช้นาฬิกา Casio G-Shock ที่เป็นระบบ Tough Solar เนี่ยครับหรือมีโซลาร์เซลล์ built-in อยู่ด้านในของตัวหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยเขาก็บอกว่าเออเขาไม่ได้ใช้นาฬิกาแบบที่สัมผัสโดนน้ำอ่ะแต่เมื่อใช้งานไประยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะเกิดฝ้าขึ้นที่ผิวกระจกด้านในบางคนเขาก็ตั้งข้อสมมติฐานว่าเออหรือว่ามันอาจจะเกิดจากสารบางอย่างนะที่ติดอยู่บนตัวแผงโซลาร์เซลล์แล้วมันเกิดการระเหยตัวตามระยะเวลาที่ผ่านไปอ่ะนะทำให้เกิดเป็นฝ้าขึ้นที่หน้าปัดนะครับโดยฝ้าที่เกิดขึ้นเนี่ยโดยมากมักจะเจอกับนาฬิกาที่เป็นระบบ Tough Solar ด้วยนะครับซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าข้อสมมติฐานนี้มันมันเป็นจริงหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่ผมสังเกตจากนาฬิกา Casio G-Shock ที่ผมมีเนี่ยที่เป็นระบบ Tough Solar เนี่ยครับเออไอเรือนที่มันเก่าๆหน่อยเนี่ยใช้งานมาเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยนะครับก็สังเกตเหมือนกันนะว่าผิวกระจกด้านในเนี่ยมันจะมีฝ้าขึ้นอาจจะเป็นฝ้าบางๆก็ไม่ถึงขนาดรบกวนการอ่านตัวเลขอ่านเวลานะครับแต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันก็จะเห็นอยู่ว่าผิวกระจกด้านหลังเนี่ยนะมันจะเหมือนกับมีหมอกขึ้นมาแล้วถ้าเราไปเทียบกับนาฬิกาเรือนที่มันไม่เกิดฝ้าเนี่ยโดยเฉพาะนาฬิกาที่เป็นระบบ Tough Solar นะครับเวลาผมดูเนี่ยผมจะดูจากสีนะของตัวแผงโซลาร์เซลล์ถ้านาฬิกาที่มีฝ้าขึ้นเนี่ยตรงบริเวณแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะเหมือนกับสีมันจะออกขาวๆขุ่นๆเนี่ยมันจะไม่ดำสนิทคมชัดเจนนะอย่างเช่นเรือนทางขวาเนี่ยชัดเจนเลยงั้นถ้าเราลองดูใกล้ๆเนี่ยนะครับอย่างเรือนทางซ้ายเนี่ยจะสังเกตว่า ส่วนที่มันเป็นแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับสีมันจะดูแบบซีดๆถูกไหมหลักๆมาจากตัวฝ้านี่แหละที่อยู่ด้านในนะครับไม่ได้อยู่ด้านนอกนะอยู่ด้านในนะครับแล้วก็นาฬิกาที่เป็นระบบ Tough Solar เนี่ยเออชั้นกระจกมันจะมีสองชั้นนะครับคือชั้นนอกสุดก็คือเอ่อที่เราสัมผัสอยู่นะก็คือเป็นผิวด้านนอกนะครับของกระจกแล้วมันจะมีกระจกอีกชั้นหนึ่งซึ่งเป็นกระจกที่มีการติดตัวแผงโซลาร์เซลล์ไว้อะจากประสบการณ์ที่ผมเคยแกะนาฬิกามาเพื่อทำความสะอาดฝ้าที่เกิดบนกระจกเนี่ยผมพบว่าไอ้ฝ้าที่เกิดขึ้นเนี้ยมันเกิดขึ้นอยู่ที่ผิวของกระจกด้านในนะพูดง่ายคือถ้าสมมุติมีกระจกซ้อนกันสองชั้นเนี่ยไอ้ฝ้าเนี้ยจะเกิดที่ตรงชั้นระหว่างกระจกด้านบนกับกระจกด้านล่างที่มันเป็นแผงโซลาร์เซลล์อะนะครับ ทีนี้เราลองมาดูนาฬิกาที่ผมทำความสะอาดฝ้าไปแล้วนะครับเนี่ยจะพบว่า ตัวหน้าปัดเป็นครับ เคลียร์มากเลยนะคมชัดนะครับแล้วก็ส่วนที่มันเป็นโซลาร์เซลล์เนี่ยสีแบบเข้มนะดำเลยนะครับแล้วก็ตัวเลขเนี่ยนะก็เห็นชัดเจนสีของตัวเลขที่ปรากฏบนหน้าจอ แอล ซี ดี เนี่ยชัดเจนเลยนะสีเข้มมากเลยนะฮะเนี่ยถ้าเทียบสองอันนี้เห็นชัดเลยว่าฝ้าที่เกิดขึ้นนี่นะครับมีผลต่อการอ่านตัวเลขนะครับและความคมชัดของตัวเลขที่ปรากฏบนหน้าจอนาฬิกานี้นี้ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ ทำความสะอาดตัวหน้าปัดนาฬิกาเรือนซ้ายมือนี้ตัวนี้นะครับที่มีฝ้าเกิดขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเทียบให้ดูว่าหน้าปัดนาฬิกาก่อนและหลังทำความสะอาดหน้าจอเนี่ยนะมันจะมีความชัดขึ้นมากขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ผมก็ถอดสายนาฬิกาออกไปแล้วนะครับแล้วก็ไขสกรูนะครับที่ยึดฝาหลังออกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเครื่องด้านใน เอ่อเท่าที่ดูนะครับก็ไม่มีสนิมอะไรเกิดขึ้นนะครับที่ฝาหลัง ตอนนี้ผมก็แกะเครื่องนาฬิกาออกมาแล้วนะครับก็ส่วนที่เป็นกระจกเนี่ยนะของโซลาร์เซลล์มันจะอยู่ด้านในนี้นะครับสิ่งที่ผมต้องทำคือเดี๋ยวผมต้องแกะตัวกริปนะที่ยึดปุ่มทั้งห้าปุ่มนะครับคือซ้ายสองขวาสองแล้วก็ปุ่มกดไฟหนึ่งปุ่มออกนะครับเพื่อเอาไอตัวโครงแผ่นโลหะนี้ออกมานะครับแล้วค่อยเอาตัวกระจกที่เป็นกระจกชั้นในครับที่มีแผงโซลาร์เซลล์ผนึกอยู่เนี่ยออกนะเพื่อมาทำความสะอาดส่วนตัวเครื่องนะครับเครื่องตรงนี้เดี๋ยวตรงหน้าจอตรง แอล ซี ดี นี่คงต้องเช็ดซะหน่อยนะเพราะว่าน่าจะมีเป็นพวกฝ้าบางๆเกาะอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองแกะกันดูต่อนะครับ ตอนนี้ผมก็แกะเอาตัวกริปที่ยึดปุ่มทั้งห้าปุ่มออกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบเอาตัว แผงโลหะนี้ออกนะครับแล้วจะได้ หยิบตัวกระจกที่มีโซล่านะครับออกมาทำความสะอาดนะครับ อันนี้คือด้านในของตัวกระจกชั้นในนะครับโดยหลักการเนี่ยมันจะมีกระจกนอกสุดนะที่เป็นหน้าปัดนาฬิกานะครับแล้วก็กระจกชั้นในคืออันนี้ที่เราเห็นนะครับแล้วก็ด้านหลังของกระจกชั้นในเนี่ยก็จะมีเป็นโครงโลหะอันนึงนะครับที่เหมือนกับเป็นตัวรองตัวกระจกอะนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้คือตัวกระจกชั้นในนะที่มีแผงโซลาร์เซลล์ยึดอยู่สังเกตว่า ผิวกระจกเนี่ยมันมีฝ้าขึ้นไปหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้เป็นฝ้าหมดเลยนะต้องอาจจะดูเทียบกับ background สีเข้มอาจจะเห็นชัด นี่เทียบกับสายนี่นะครับ นะมันมัวไปหมดเลยนะครับ แล้วถ้าดูกระจกชั้นนอกนะครับ นี่ไอตัวนี้นะครับ มีฝ้าไหม ก็น่าจะมีอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ไม่เยอะเท่ากับกระจกชั้นในนะไม่เยอะเท่ากับกระจกชั้นในนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองดูว่าตัวกระจกชั้นในเนี่ยฝ้าที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดตรงไหนบ้างนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมจะลองเอาผ้าลองเช็ดดูนะ แล้วลองสังเกตดูนะครับว่าตัวฝ้าเนี่ยมันหายไปยังไงนะครับ เห็นไหม อันนี้คือผม เช็ดที่ผิวด้านบนของกระจกชั้นในนะครับ คือเป็นจุดที่อยู่ระหว่างผิวกระจกสองผิวที่มันสัมผัสกันนะที่มันอยู่ใกล้กันนะครับ นี่นะเราลองดูด้านหลังอีกทีนะครับว่ามีไหมอันนี้คือด้านหลังนะ ผมลองเช็ดดูนะครับ แตกต่างไหม อาจจะดูยากนิดนึงต้องเทียบกับฉากสีดำ ไม่เยอะเท่านะ คือด้านหลังก็ ก็มีความเป็นฝ้าขึ้นเล็กน้อยนะครับ แต่เทียบกับตัวกระจกชั้นนอกอะ่ะ ผิวกระจกด้านนอกเนี่ยมีฝ้าขึ้นเยอะกว่า งั้นเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดไอ้แผ่นนี้นะครับ แล้วก็จะประกอบกลับเข้าไปยังนาฬิกา แล้วก็ลองเทียบดูว่าหลังจากที่เราทำความสะอาดตัวแผ่นกระจกชั้นในแล้วเนี่ย สามารถอ่านตัวเลขได้คมชัดขึ้นไหมนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำความสะอาดตัวกระจกทั้งด้านในด้านนอกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบเครื่องกลับเข้าไปยังตัวเคสของนาฬิกาแล้ว นี้ก่อนที่จะปิดฝาเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าสำหรับคนที่แกะนาฬิกานะครับ ตัวพวกซีลยางเนี้ยเช็คสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ทาตัวซิลิโคนนะสำหรับการซึมของตัวนาฬิกานะครับเอออย่างนาฬิกาตัวนี้นะครับผมซื้อมือสองมานะแล้วผมก็พบว่าฐานที่เขาใส่มาเนี่ยมันกลายเป็นอันนี้ ซี อาร์ หนึ่งหกสองศูนย์ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ฐานสำหรับนาฬิกาโซล่านะครับงั้นใครที่มีนาฬิกาโซล่าแล้วจะมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยดูดีๆนะครับว่าแบตเตอรี่ที่เปลี่ยนมาเนี่ยเป็นชนิดแบบที่ใช้สำหรับนาฬิกาโซล่าหรือเปล่านะครับถ้าเป็นนาฬิกาโซล่าของรุ่นนี้เนี่ยตัวแบตเตอรี่มันจะต้องเป็นรหัส ซี ที แอล หนึ่งหกหนึ่งหก นะครับ แต่ถ้า ซี อาร์ นี่ไม่ใช่ ซี อาร์ นี้มันเป็นแบตเตอรี่ธรรมดานะครับ ชาร์จไม่ได้ เดี๋ยวใช้ไปผมไม่แน่ใจว่าจะส่งผลกับตัวนาฬิกาหรือเปล่านะครับ มันอาจจะใช้ได้ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่ามันก็ไม่มีการประจุเข้าไปอ่ะ อ่า เดี๋ยวผมจะประกอบนาฬิกาปิดแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้เปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าตัวหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยก่อนและหลังทำการทำความสะอาดเนี่ยนะครับ มันเห็นตัวเลขเห็นหน้าปัดต่างๆชัดเจนขึ้นไหมนะครับ ครับ อันนี้ผมก็ทำการปิดฝาหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะพบว่าตัวหน้าจอนาฬิกาเนี่ยมีความใสมากขึ้นเลยนะครับ จากเดิมเนี่ยที่บริเวณโซลาร์เซลล์นี่ครับที่มีเป็นฝ้าๆขึ้นเนี่ยขณะนี้คือไม่มีแล้วนะ แล้วก็เห็นพื้นของโซลาร์เซลล์ที่แบบดำสนิทเข้มเลยนะครับ อ่า นี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในการทำความสะอาดตัวกระจกด้านในนะครับ แล้วก็ส่วนที่มันเป็นผิวที่มันมีฝ้าขึ้นน่ะนะครับ พอคลีนเรียบร้อยเนี่ยก็ประกอบกับเข้ามาก็นาฬิกาใช้ได้ปกติ ในขั้นตอนการทำความสะอาดตัวกระจกเนี่ยนะครับ ผมเสียเวลามากพอสมควรนะในการต้องเช็ดทำความสะอาดนะ แล้วก็ต้องพยายามเป่าฝุ่นนะเม็ดเล็กๆ หรือเป็นพวกเส้นใยเล็กๆนะครับที่มันติดตามผิวกระจกเนี่ยออกนะฮะ พอประกอบกลับไปก็จะได้เป็น หน้าปัดนาฬิกาที่เหมือนใหม่เลย ตัวนี้นะครับเป็นนาฬิกามือสองก็จริงนะฮะแต่สภาพก็ดีมากนะครับพวกกรอบสายต่างๆเนี่ยยังอยู่ในสภาพดีๆนะครับ ตัวเก็บสายตัวนี้ ตัว g-shock ดั้งเดิมเลยแบบนี้นะชอบมากเลยครับ ก็อันนี้เป็นรุ่นนะครับ gw สามร้อย นะครับที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะแล้วก็กระจกใสเหมือนใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ